กลายเป็นความตึงเครียดจุดใหม่อย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์จากการที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียระบุชัดเจนว่าจะส่งมอบขีปนาวุธศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ให้แก่เบลารุสในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ระหว่างให้การต้อนรับอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสท่ามกลางสารพัดแรงกดดันจากกลุ่มชาติตะวันตกต่อปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียต่อยูเครนโดยประธานาธิบดีปูตินชี้แจงด้วยว่าระบบขีปนาวุธที่นำส่งให้กับเบลารุสจะมีขีดความสามารถทางเทคนิคอิสกันเดอร์เอ็มใช้ขีปนาวุธแบบทิ้งตัวหรือขีปนาวุธในเวอร์ชั่นธรรมดาและเวอร์ชั่นนิวเคลียร์ได้ด้วยขณะเดียวกันรัสเซียยังเสนอตัวในการเข้าไปช่วยอัปเกรดฝูงบินของเบลารุสเพื่อทำให้ฝูงบินเหล่านั้นมีศักยภาพบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์หลังจากที่ผ่านมากองทัพเบลารุสมีเครื่องบินซู ยี่สิบห้า ของรัสเซียประจำการจำนวนมากและประธานาธิบดีปูตินย้ำว่าการปรับปรุงฝูงบินดังกล่าวให้มีความทันสมัยนี้จะดำเนินการในโรงงานเครื่องบินในรัสเซียรวมไปถึงการฝึกฝนด้านบุคลากรและไม่นานนี้ประธานาธิบดีลูคาเชนโกเพิ่งเปิดเผยว่าประเทศเบลารุสได้จัดซื้อขีปนาวุธอิสกันเดอร์ศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์และระบบต่อสู้อากาศยานและต่อต้านขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย จากรัสเซียแม้จะเคยให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนต่อความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าเบลารุสจะไม่เข้าร่วมปฏิบัติการพิเศษทางทหารกับรัสเซียในการบุกยูเครนเพราะเบลารุสไม่สนับสนุนสงครามใดๆทั้งสิ้นและพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้สงครามเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งประธานาธิบดีลูคาเชนโกก็มีท่าทีไปในทางเป็นมิตรต่อรัสเซียมาโดยตลอดและเคยวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของสหรัฐเป็นเหตุให้ยูเครนไม่ยอมรับการเจรจาสันติภาพที่ควรจะเกิดขึ้นโดยเร็วแม้ว่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นแล้วก็ตามรวมถึงสั่งให้เตรียมพร้อมประจำการกำลังพลบริเวณชายแดนของเบลารุสเพื่อรับมือการซ้อมรบของกองกำลังประเทศสมาชิกนาโต้ในแถบกลุ่มประเทศบอลติกและโปแลนด์โดยระบุว่ากองกำลังของนาโต้ประจำการอยู่บริเวณชายแดนติดกับเบลารุสมีราว สามพัน นายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก่อนมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นสองพัน นายและเป็นเหตุจำเป็นให้เบลารุสต้องเปิดการซ้อมรบร่วมกับรัสเซียทางตอนเหนือของยูเครนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและประเมินว่ากองกำลังของรัสเซียอาจประจำการอยู่ในเบลารุสอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้จะถอนกองกำลังทหารซึ่งประจำการอยู่ใกล้กับเบลารุสและรัสเซียโดยวิกเตอร์ กูเลวิชเสนาธิการทหารบกของเบลารุสระบุว่าการตรึงกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ต่างๆในภูมิภาคยุโรปตะวันออกซึ่งรวมถึงพื้นที่ใกล้กับเบลารุสถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นและเบลารุสมีสิทธิ์ที่จะให้กองกำลังของสหรัฐและนาโต้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ใกล้กับชายแดนของประเทศ เนื่องจากเบลารุสมีพรมแดนติดกับประเทศซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ได้แก่ โปแลนด์ ลัตเวีย และลิทัวเนีย รวมถึงมีพรมแดนส่วนที่ติดกับยูเครนอีกด้วย และปัจจุบันเบลารุสได้ถูกชาติตะวันตกหรือสหภาพยุโรป รวมถึงพันธมิตรดำเนินมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับรัสเซีย โดยเฉพาะการห้ามส่งสินค้าไปสหภาพยุโรป จนส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมค้าไม้ เหล็ก และโพแทสเซียม หลังจากประธานาธิบดีลูคาเชนโกใช้ความรุนแรงปราบปรามการประท้วง หลังจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมาด้วยข้อกล่าวหาใหญ่ของกลุ่มนาโต้และ อี ยู ว่า เบลารุสมีส่วนช่วยสนับสนุนรัสเซียในการรุกรานยูเครน